สวัสดีค่ะ จากสินเชื่อโครงการไอลินนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการเตรียมเอกสารประกอบการยื่นกู้สินเชื่อบ้านค่ะ ซึ่งไม่ได้ยากนะ ทำได้ทุกอาชีพเลยค่ะ วันนี้ก็จะแบ่งอาชีพมาตามนี้นะคะ ในโลกใบนี้นะคะ สามารถแบ่งอาชีพได้อยู่ 3 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือ 1. อาชีพประจำค่ะ 2. อาชีพที่เป็นกิจการส่วนตัวผู้ประกอบการนะคะ เจ้าของกิจการต่างๆนะคะ 3 คืออาชีพอิสระนะ แล้วก็ เอกสารที่จะต้องมีนะคะ โดยทั่วไปแล้วที่จะต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเอกสารของเรานะคะ 1. สำเนาบัตรประชาชนนะคะ แต่ถ้าใครเป็นข้าราชการนะคะ เตรียมบัตรข้าราชการมาด้วยนะคะ 2 ค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านผู้กู้นะคะ พร้อมทะเบียนบ้านตัวจริง คืออันนี้นะคะ แล้วแต่แบงก์ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะขอสำเนาก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องมานะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ สำเนาทะเบียนสมรสในกรณีที่คุณสมรส แต่ถ้าใครหย่าแล้วก็เตรียมใบหย่า หากคู่สมรสเสียชีวิตนะคะ ใช้ใบมรณะนะคะ แล้วก็หากใครเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็แนบใบเปลี่ยนชื่อมาด้วยนะ ตามนี้เลยนะคะ ส่วนที่ 2 ค่ะ เป็นเอกสาร ตามอาชีพของเรานะคะ อย่างแรกอาชีพประจำ อาชีพประจำคืออะไรนะคะ คือข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ แล้วก็เป็นลูกจ้างบริษัทนะคะ ซึ่งคุณอยู่ในระบบนั่นเองนะคะ คุณก็ต้องเตรียมใบรับรองเงินเดือนค่ะ แต่ว่าหากใครนะคะ บริษัทไหนหรือว่าองค์กรไหนทำ MOU หรือว่าทำสิทธิพิเศษกับธนาคารนั้นๆนะคะ จะมีใบนี่ค่ะ ใบผ่านสิทธิสวัสดิการไม่มีเงินฝากนะคะ ซึ่งคุณสามารถไปหา HR แล้วก็ถามว่ามีใบนี้หรือเปล่า ถ้ามีนะคะ เขาก็จะเตรียมให้นะคะ แล้วใช้ใบนี้เลย เพราะว่าใบนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น bypass หรือว่าเป็นทางด่วน ทำให้คุณมีสิทธิพิเศษมากกว่าอาชีพหรือพนักงานปกติทั่วไปนะคะ พูดง่ายก็คือว่าได้ยอดกู้เยอะขึ้นนะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ สลิปเงินเดือน 3 เดือนย้อนหลังนะคะ ขอใช้สำเนาก่อนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าผ่านแล้วนะคะ ก็แบงก์ก็จะต้องใช้ตัวจริง หากอนุมัติแล้วต้องใช้ตัวจริงนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ ใบนำส่งประกันสังคมย้อนหลัง ซึ่ง ใบนี้นะคะ ไม่ได้บังคับค่ะ แล้วแต่ดุลพินิจของสินเชื่อว่าจะให้ไปขอหรือเปล่านะคะ ในกรณีที่ต้องไปขอนะคะ ก็คือเป็นบริษัทที่ไม่มีประวัติการยื่นกู้มาก่อน เขาไม่รู้จักเรานั่นเอง ดังนั้นเราต้องไปแสดงให้เห็นว่าเรามีตัวตนจริงนะ มีนายจ้างจริงๆ แล้วมีการนำส่งประกันสังคมจริงๆนะคะ อย่างที่ 4 ค่ะ statement บัญชีเงินฝากธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ใช้ 6 เดือนเนาะ เขาก็จะดูความสัมพันธ์ค่ะ ระหว่าง statement กับสลิปเงินเดือนนะคะ ควรจะตรงกันนะคะ ได้เงินในสลิปเท่าไหร่นะคะ ควรจะได้รับบันทึกใน statement ตรงกันเท่านั้น แต่หากไม่ตรงนะคะ สินเชื่อบางแบงค์นะคะ จะ reject หรือปรับตกเลยทันทีค่ะ ดังนั้นคุณต้องปกป้องสิทธิของตัวเองนะคะ ในการดูค่ะว่ามันตรงกันหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงนะคะ สามารถที่จะชี้แจงให้กับทางบริษัทให้ปรับได้นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ หลักฐานแสดงรายได้ หากเรามีเงินเก็บเงินฝากเงินออมต่างๆนะคะ สามารถนำมาแนบได้ค่ะ เพื่อ แสดงให้เห็นว่าเรามี wealth หรือความมั่งคั่งนะคะ แต่ไม่ได้ทำให้ยอดกู้สูงขึ้นนะ เพียงแต่ว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับแบงค์ว่าคุณกู้ไปแล้ว คุณมีเงินผ่อนกับเราแน่นอนนะคะ อย่างที่2ค่ะ กิจการส่วนตัวหมายความว่าคุณเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของกิจการมีหน้าร้านมีลูกน้องนะคะ คุณต้องมีเงินหมุนเวียนเข้ามาใน statement ของคุณนะคะ แล้วก็มีต้นทุนต่างๆเนาะ สิ่งที่ต้องใช้นะคะก็คือ สำเนาทะเบียนการค้าในกรณีที่เรามีหน้าร้านนะคะ แล้วก็ หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลในกรณีที่คุณเป็นนิติบุคคลเป็นห้างหุ้นส่วน เป็นบริษัทนะคะ สามารถคือคุณจะต้องมีใบนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ใช้ หลักฐานหน้าที่เป็นรายชื่อผู้ถือหุ้นมาด้วยนะคะ อย่างที่2นะคะ ทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ตัวนี้นะคะ คือเมื่อถ้าคุณเข้าระบบแล้วอะค่ะ จะต้องมีทะเบียน หรือว่ามีหลักฐานการเสียภาษีแน่นอน ก็สามารถนำมาแนบได้นะ อย่างที่3ค่ะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ บางที่ใช้ 12 เดือนนะคะ แล้วแต่ดุลพินิจของแบงก์อีกทีเนาะ อย่างที่4ค่ะ รูปถ่ายกิจการหน้าร้านในกรณีที่เรามีหน้าร้าน แต่ถ้าเราไม่มีหน้าร้านจะเป็นหน้าร้านออนไลน์ ก็แคปหน้าจอมานะคะว่าเราขายในช่องทางไหนแพลตฟอร์มไหน ก็สามารถแคปหน้าจอมาให้ได้เลยนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะก็คือบัญชีรับจ่ายนะคะ ถามว่าถ้าสมมติว่าเราเดิน statement แต่ว่าเราไม่ได้บันทึกรับจ่ายจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรค่ะ สามารถทำย้อนได้แต่ว่าให้ลิงก์กับตัว statement นะคะ ไม่ทำ over เกินไปนะคะ ขอให้มันเป็นความจริงมากที่สุด แต่ให้ดีนะคะ ควรจะจดบันทึกไว้จะดีกว่าเนาะ อย่างสุดท้ายค่ะ บิลซื้อบิลขายนะคะ บิลซื้อบิลขายอย่างน้อย 3 เดือนนะ บางเคสที่แอดมินเคยเจอมาก็คือมาเป็นกล่องเลย มาแบบนี้เลยนะคะ ใหญ่มาก ก็สามารถที่จะนำมามอบให้เราได้ค่ะ แล้วก็เราจะคัดกรองอีกทีนึง แล้วก็ส่งต่อให้กับสินเชื่อนะคะ ต่อมาค่ะอาชีพอิสระ อาชีพอิสระคือมีการจ้างงานเป็นครั้งครั้งนะคะ เหมือนเอาซอร์สหรือว่าเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทนั้นๆนะคะ ก็คุณจะไม่มีประกันสังคมจะไม่มีหน้าร้านอยู่แล้วถูกไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่แบงก์จะมองค่ะ แบงก์จะมองว่าคุณทำงานประเภทนี้เนี่ยมานานแค่ไหนเขาขอให้เกิน 2 ปีนะคะ จะดีมากๆนะ แต่ถ้า 1 ปีล่ะจะเกิดอะไรขึ้น 1 ปีก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาแต่ขอให้มีสัญญาจ้างนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ คือหลักฐานการรับเงินค่ะ อย่างเช่น หากเราถูกจ้างจากบริษัทนะคะ จะต้องมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะคะ คือ 50 ทวิ แต่ถ้าไม่มีจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่มีจะมองว่าเป็นเงินสดค่ะ แบงก์จะไม่รับพิจารณานะคะ ต้องใช้ย้อนหลัง 12 เดือน แต่ถ้าอาชีพเช่นออนไลน์ อย่างเช่นยูทูบเบอร์นะคะ หรือแพลตฟอร์มที่ใกล้เคียงกัน หรืออาชีพประมาณนี้ค่ะ ที่เขาจะได้เงินเป็นรายเดือน ไม่มีการหักหน้าที่จ่ายด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งเขาจะมีใบเสร็จรับเงินมาให้เราอยู่แล้วนะคะ นำมาแนบเลยค่ะ แต่ขอให้มันเป็น 12 เดือนนะคะ ก็สามารถคิดรายได้ให้เหมือนกันค่ะ คือหมายความว่าคือเขาจะดูว่ามันมีซอสที่ให้เงินเรามาค่ะ มีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนจ้างเราแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ไม่นับเป็นรายได้นะคะ เพราะว่าเป็นการจ้างงานแบบไม่มีสัญญา ไม่มี แล้วก็ให้เงินแบบการโอน หรือว่าเป็นเงินสดก็ตาม ซึ่งแบงก์จะไม่นับเป็นรายได้นะคะ ต่อมาค่ะ statement ย้อนหลัง 12 เดือนเลยนะคะ ก็แปลว่าแบงก์จะดูความสม่ำเสมอของการรับเงินนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ รูปภาพประกอบการทำงานว่าทำจริงหรือเปล่านะคะ ก็เหล่านี้ค่ะจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับแบงก์ บางอาชีพเป็นอาชีพใหม่นะคะ ซึ่งในยุคปัจจุบันก็ค่อนไปทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นอาชีพใหม่ที่ได้เงินง่าย แล้วก็ได้เงินดีด้วยนะคะ ซึ่งสามารถกู้ซื้อบ้านได้ค่ะ ตอนนี้แบงก์นะคะ หลายๆแบงก์นะคะ เริ่มปรับตัวแล้วก็เริ่มหาเงื่อนไขการวิเคราะห์สินเชื่อให้กว้างขึ้นนะคะ แปลว่าเรามีโอกาสมากขึ้นในการยื่นสินเชื่อนะคะ แต่ขอให้เราเตรียมหลักฐานเหล่านี้ให้ชัดให้ครบนะคะ ก็สู้ๆค่ะ ไอรินเป็นกำลังใจให้นะคะ หากใครสนใจนะคะ ทักเรามาค่ะ สามารถสอบถามเรื่องสินเชื่อได้หรือโทรเข้ามาได้นะคะ ก็วันนี้ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ